ในห้วงลึกแห่งสายน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ หน้ารอยต่อระหว่างโลกมนุษย์กับเมืองบาดาล มีเรื่องเล่าเก่าแก่ที่สืบต่อกันมาหลายร้อยปี เรื่องของพญาศรีสุทโธนาคราช ผู้เป็นเจ้าแห่งนาคทั้งปวง ผู้ครองนครบาดาลใต้เวิงนาที อันกว้างใหญ่ พญาศรีสุทโธเป็นนาคราชผู้ทรงอำนาจ มีเกล็ดสีเขียวมรกต ดวงตาสุกสว่าง ดังแสงจันทร์ในราตรี เดิมทีท่านครองนครบาดาล ริมฝั่งแม่น้ำโขง ว่ากันว่าพญาศรีสุทโธเป็นบุตรแห่งพญาอนันตนาคราช ผู้เป็นนาคาธิบดีสูงสุด สืบสายเลือดจากตำนานบรรพกาล และได้รับหน้าที่ดูแลเส้นทางน้ำศักดิ์สิทธิ์ระหว่างสองโลก ในกาลก่อน เมื่อครั้งบ้านเมืองยังไม่สงบ มีการศึกระหว่างพญานาคฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้ พญาศรีสุทโธพร้อมเหล่าบริวารนับหมื่น ได้ออกรบ ปกป้องดินแดนบาดาล จนได้รับชัยชนะ และเป็นที่เกรงขามแก่เหล่านาคทั้งปวง ตั้งแต่นั้น นครบาดาลของพญาศรีสุทโธจึงรุ่งเรือง มั่งคั่งและสงบสุข พญาศรีสุทโธเป็นนาคราช ผู้ศรัทธาในพระพุทธศาสนา ครั้งหนึ่งในยุคพุทธกาล ท่านพร้อมบริวารได้เสด็จขึ้นมาฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และตั้งสัตย์อธิษฐานจะปกป้องพระศาสนา จึงปรากฏเป็นนิมิตนาคพ่นน้ำ ถวายพุทธบูชาในหลายวาระ กาลเวลาผ่านไป ศรัทธาต่อพญาศรีสุทโธมิได้เลือนหาย ที่ดินแดนริมฝั่งโขง ฝั่งลาว และฝั่งไทย ต่างเชื่อกันว่า มีจุดขึ้นลงเมืองบาดาล ซึ่งเป็นทางเชื่อมของพญานาคสู่โลกมนุษย์ หนึ่งในนั้น คือที่ศาลปู่ศรีสุทโธ ณ คำชะโนด ฝั่งไทย และที่วัดริมโขง เมืองเวียงจันทร์ ฝั่งลาว ซึ่งถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนหลั่งไหลมาสักการะ ผู้ศรัทธาต่างเชื่อกันว่า หากตั้งจิตบริสุทธิ์และเอ่ยคำบูชาอย่างศรัทธา พญาศรีสุทโธจะประทานพรทั้งด้าน โชคลาภ ความสำเร็จ และการปกปักคุ้มครอง จึงไม่แปลกที่ทุกปี จะมีผู้คนเดินทางมาเพื่อบูชา ถวายเครื่องเซ่นตามธรรมเนียมโบราณ ทั้งบายศรี พานดอกไม้ ธูปเก้าดอก เทียนหนึ่งคู่ และน้ำสะอาด แม้ตำนานพญาศรีสุทโธจะถูกเล่าขานผ่านกาลเวลา แต่ศรัทธาที่มีต่อท่านยังคงงดงามไม่เสื่อมคลาย และตราบใดที่สายน้ำโขงยังคงไหล ชื่อของพญาศรีสุทโธนาคราชก็จะยังคงสถิตอยู่ในหัวใจผู้ศรัทธาตลอดไป